ผักบุ้งปลอดสารพิษค่ะ โอ้ยสะอ่อนปะค่ะ สะอ่อนนะจ้ะเนาะสะอ่อน ผักบุ้งสวยสวยเดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งแล้วค่ะยอดนี่ก็สวยเดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งแล้วค่ะยอดนี่ก็สวยเดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งแล้วค่ะยอดนี่ก็สวยจ้าสวัสดีจ้าไปก่อนเนาะ เก็บก่อนค่ะ ผักบุ้งสวยๆเอาไปผัด น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆบุ้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะธรรมชาติไม่ได้ มีสารหยังค่ะ ยายเตาก็มาเก็บบงเนินค่ะเขา ผักบุ้งปลอดสารพิษค่ะ อัน กสิพ่อแล้วล่ะค่ะ ผักบุ้งสวยๆ จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะปลอดสารค่ะผักบุ้งปลอดสาร หลายๆจากเพื่อนๆดีจ้าพามาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งงามๆจ้าเพื่อนๆเก็บผักงามปลอดสารค่ะผักบุ้งปลอดสาร หลายๆจากเพื่อนๆ โอ้ยสะอ่อนปะค่ะ สะอ่อนนะจ้ะเนาะสะอ่อน ผักบุ้งสวยสวยเพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยสวยงามงาม ยอดงามงาม พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาปีนกระพานไปพานมาจ้ายายเต่าอยู่ อันนี้กับสนามบินค่ะข้างๆสนามบิน ผักบุ้งปลอดสารพิษค่ะ ปลอดสารค่ะผักบุ้งปลอดสาร หลายๆจากเพื่อนๆ เดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งนะค่ะ ยอดนี่ก็สวย เพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยสวยงามงาม เดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งนะค่ะ ยอดนี่ก็สวย ผักบุ้งค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เครื่อง เข่าปลาผักบุ้งค่ะวันนี้ โอ้ย เอากันนี่ มีแต่สวยๆจากเพื่อนๆ สวยงามมากจ้า ก็ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เครื่องบุ้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติบ่ได้ มีสารหยังค่ะ ยายเตาก็มาเก็บบงเนินค่ะเขา สวยงามมากจ้า เดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งนะค่ะ ยอดนี่ก็สวย ยอดงามงาม พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา เพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยสวยงามงาม เนี่ยเพื่อนๆเด็ดเปาะ เด็ดเอาเด็ดเอาไปพัดเนี่ยเพื่อนๆเด็ดเปาะ เด็ดเอาเด็ดเอาไปพัด ผักบุ้งปลอดสารพิษค่ะ ผักบุ้งปลอดสารพิษค่ะ ทักทายยามเช้าเนาะค่ะเนาะเก็บผักบุ้งคลิปนี่ โอ้ยพี่น้องเลยพูดหลายหลายจ้ะ นี่แต่จ้า สวัสดีจ้า สวยงามมากจ้า ก็ ดีจ้า พามาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งงามๆจ้าเพื่อนๆเก็บผักงามเนี่ยเพื่อนๆเด็ดเปาะ เด็ดเอาเด็ดเอาไปพัดเดินมาอีกหม่องกันจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งแล้วค่ะยอดนี่ก็สวย เข่าปลาผักบุ้งค่ะวันนี้ โอ้ยเอากันนี่ มีแต่สวยๆจ้าเพื่อนๆสวยบ่จ้าเพื่อนๆยามเช้า อันนี้ผัก เข่าปลาผักบุ้งค่ะวันนี้ โอ้ยเอากันนี่ มีแต่สวยๆจ้าเพื่อนๆ ดีจ้า พามาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งงามๆจ้าเพื่อนๆเก็บผักงาม เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เครื่องเพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยๆงามๆ ปลอดสารค่ะผักบุ้งปลอดสาร หลายๆจากเพื่อนๆสวยบ่จ้าเพื่อนๆยามเช้า อันนี้ผักเพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยๆงามๆ เข้าป่าผักบุ้งค่ะวันนี้ อุ้ยเอากันนี่ มีแต่สวยๆจ้าเพื่อนๆ ผักบุ้งบ่มี คนนะ ว่างไว้ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เครื่องเพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยๆงามๆ เศร้าเนาะจ้าเนาะ มาทำงานก็ได้มาเก็บผัก ผักบุ้งสวยๆจ้าเพื่อนๆ เพิ่นเอาดินมาโถมผักบุ้งก็เกิดค่ะ สวยๆงามๆ ดีจ้า พามาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งงามๆจ้าเพื่อนๆ เก็บผักงาม สวยงามมากจ้า ก็ เศร้าเนาะจ้าเนาะ มาทำงานก็ได้มาเก็บผัก ผักบุ้งสวยๆจ้าเพื่อนๆค่ะสวัสดีจ้า บุ้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะธรรมชาติบ่ได้ มี